บ่เบาหลายยายห้างพี่น้อง
อือหือ
จักบาทกันพี่น้องเป็นยังไง
อือหือ หัวขาตัวนึง
อืม อืมอืม อืมป้อนเจ้าโดนดูดนิ้วแล้วก็ป้อนเจ้า หืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบอนนะครับ พี่น้องนะครับผมนะครับผมแซบนัว บ่าวอุดรสาวอุดรนะครับ
มาอุดร สาวอุดรจ้า
ตามคำเรียกร้องนะครับผม
อือ
หนูนึ่งนะฮะโอ้โหพี่น้อง
หนูนึ่งสมุนไพรเนาะ
อ่าโถพี่น้อง
พุ่นนะพุ่นนะ
หนูหนึ่งสมุนไพรพี่น้องนะครับผม
เบิ่งเอาลวดเบิ่งเอาลวดเบิ่งเอาลวดพุ่นนะ
อ่าโถ
พุ่นนะ
ใหญ่ๆเลยพี่น้องใหญ่ๆเลยนะครับผมเอา บ่เบาหลายใหญ่ห้างพี่น้อง
อือหือ
จักบาทกันพี่น้องเป็นยังไง
อือหือ หัวขาตัวนึง
อืม อืมอืมเอา
จีแค่นี้
อืม
ต้องโอ้โหย
อืม เท้าร้อนอืมอืม
โอ้หอน
ปลาถั่ว สุดยอดมือนี่
พุ่นนะอุ้ย
โอ้โห ปลาถั่วพี่น้อง นี่ ปลาถั่วหนัง พี่ เอาจำจิ้ม
เจ้าสม
แจ่วสมแจ่วเฮา นี่เด้อพี่น้องเด้อ อือหือเอากินน้ำกันพี่น้อง คำแรกแห่งหมานะครับผม
ดูดนิ้วจุดๆไปแล้ว
ฝากพี่ฝากน้อง อือหือเดี๋ยวเด้อ อือหือ อือหืออร่อยมากอือหือ แซ่บพี่น้อง อือหือหนูนึ่ง หนูนึ่งสมุนไพรเขาว่า
อืม
อืม อืม อืมมาตั้ง
อืม
ตั้งพี่น้องเบิ้ง
นายเพื่อนอืม
อืม เป๊ะอืม
ที่มาความเป๊ะ
โอ้ยเงี้ยเงี้ยไว้นี่ละ อืมอืม อืม ดูดนิ้วจุดจุด อืม อืม อืมป้อนเจ้าโดนดูดนิ้วแล้วก็ป้อนเจ้า หืม <laughs> ย่านในเรือนดูดบ่ <laughs> อืม อืมครับ พัดขาไง สุกพอดี แซ่บ
อืม พุ่นนะ
อืม เบิ่งเบิ่งหนังมันพี่น้อง อ้าโถ
เพราะมันไกลแม่พันธุ์
อืม อืม จิ้มอ้าโถ อืม อืม
เอ้า
นะเขา ใช่ไหม
ไอ้ส่งของ
อืมอืมอืม อืม
เนี่ย
พี่น้อง
เออ
ผักว่าไป อืม
อันนี้คือหนึ่งสมุนไพรธรรมดาเด้
ครับ
นะครับ ลองเบิ่งลองลอง แต่มันกี่เขากี่กับน้ำจิ้มเอ่อพริกพริกส้มเนาะ
จิ้มซีฟู้ด
อืม
ครับ ตัวนี้ อืม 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 แซ่บพี่น้อง อืม
ขออนุญาต
สด
สด <laughs> ขออนุญาตสด
ขออนุญาต
อือหือ
ขออนุญาต อืม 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 อืม
มันเราคือส่งหลายมั้ย
มาส่งอ้อยบ่ แซ่บ อืม
สิห่อป่ะเนี่ย
ห่อลองเบิ่งเนาะ
อืม เอ็ดคือพันนะ
อืม
อืมอืม อืม อืม ใส่ผักหลายๆ
อืม เอา พอดีแล้วเนาะสุดท้ายใหญ่ห่าง
นี่
เอาคือกันนะเอาเพื่อพี่พี่น้องพี่น้องเอา ใส่ไป
อืม
อือหือ อืม สุดครับ โอ้หยันบ่เบิดใจพี่น้อง เอา
มันฟิวคล้ายๆไก่หนึ่งไหม
ไก่นึ่ง
แล้วมาพันไก่นะนั่นแหละ
สุดท้ายเนาะอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแซ่บนัวบ่าวอุดร
สาวอุดรจ้ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ คลิปใดบ่ดีอันใดบ่ดีก็ ว่าจาใดบ่ดีก็ขอโทษขออภัยหักกันแพ่งกันคือเก่าสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า